เฮ้ยทุกคน วันนี้เรามาพูดถึงหนึ่งในตัวละครที่โคตรน่าสงสารของ Bloodborne นั่นก็คือ FatherGascoigne นักล่าผู้ที่เคยเป็นมนุษย์แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับความกระหายเลือด จนกลายเป็นอสูรซะเอง แกสคอยไม่ใช่ชาวยานัมตั้งแต่เกิด แต่เป็นนักบวชจากดินแดนอื่น ซึ่งพอเข้ามาอยู่ที่นี่ ก็ได้เข้าร่วมทีมลิงเชิดและกลายเป็นหนึ่งในนักล่าของเมืองนี้ โดยมีคู่หูเป็นลุงเฮนริกนักล่ารุ่นเก่า ที่ร่วมต่อสู้กันมานาน จนเรียกได้ว่าทั้งสองคนเป็นดูโต้ที่แข็งแกร่ง แต่ก็เหมือนคำสาปละนะ เพราะความเป็นนักล่ามักจะจบลงไม่สวยเสมอ แกสคอยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เขามีภรรยาชื่อไวโอลา และมีลูกสาวด้วย แต่ชีวิตนักล่ามันไม่ง่ายพอไปล่าอสูรทุกคืนก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนบางทีเขาก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองมีครอบครัว ไวโอลาเลยมี Tiny Music Box เป็นของแทนใจ เวลาแกสคอยเริ่มหลุดเข้าไปในภวังค์นักล่า เธอก็จะเล่นกล่องดนตรีนี้เพื่อดึงสติให้เขากลับมาหาครอบครัว แต่ถึงจะมีคนที่รักและคอยรั้งเอาไว้ สุดท้ายแกสคอยก็หยุดตัวเองไม่ได้ เขาถลำลึกไปกับการล่ามากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้าย ก็พ่ายแพ้ให้กับมัน ไวโอลาเห็นว่าสามีหายไปนานเกินไป เลยตัดสินใจออกไปตามหา แต่เธอดันลืมหยิบกล่องดนตรีไปด้วย เราพบศพของไวโอลาที่ Tomb of Oedon ใกล้ๆกับที่แกสคอยกำลังบ้าคลั่งไล่สับร่างไร้วิญญาณไม่หยุด บางคนบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าเธอเอง บางคนก็บอกว่าเป็นฝีมือของอสูรตัวอื่น แต่ไม่ว่าจะยังไงการสูญเสียเธอเป็นจุดที่ทำให้แกสคอยไม่เหลือความเป็นมนุษย์อีกต่อไป พอเราเข้าไปเผชิญหน้ากับเขา การต่อสู้มันไม่ได้มีแค่ร่างนักล่าปกติ เพราะพอสู้ไปได้สักพักเขาก็ปล่อยตัวเองให้กลายเป็นอสูรเต็มตัว ซึ่งถ้าเราได้คุยกับลูกสาวของเขาในเมืองก่อนหน้านี้ เราจะได้รับ Tiny Music Box และสามารถใช้มันเล่นเพื่อสกัดเขาได้ชั่วขณะ มันเหมือนกับเสียงที่เคยดึงเขากลับบ้านแต่ครั้งนี้ มันไม่ได้ผลเหมือนเดิมอีกแล้ว เรื่องของแกสคอยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ของโศกนาฏกรรมใน Bloodborne ที่สะท้อนให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นนักล่าหรือเหยื่อ ทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่แห่งความสิ้นหวังในยานัมแล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ